ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update โดยลัคนาจำปา สัญชัยเตียวประเสริฐกุล วิทวัฒน์ชัยปานีสิริกุลเล่าใจกุล และบุริมทร์โอทกานนท์
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจอมยุทธการตลาดรายการ หนึ่งร้อยจุดห้า คืบหน้าข่าว News Update ทางคลื่นข่าวอสมท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า News Network ดิฉันลัคนาจำปาดำเนินรายการเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลาโดยประมาณนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาตรงค่ะ วันนี้เราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะคุณผู้ฟังช่วงแรกนี่จะมีการสัมภาษณ์พิเศษนะคะเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เอ่อสมาธิสั้นในเด็กนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะมีคนรู้จักหรือมีคนในครอบครัวนะคะที่มีอาการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันในรายละเอียดนะคะแล้วก็ส่วนเบรกที่สองเนี่ยนะคะเราจะ ได้คุยกับอาจารย์บุรินทร์โอทกานนท์นะคะเกี่ยวกับเรื่องการตลาดริมทางค่ะคุณผู้ฟังอาจารย์กับทีมงานวิจัยเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามที่ต่างๆนะคะแล้วก็ดูว่าการตลาดริมทางเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะจะมีก๋วยเตี๋ยวริมทางอะไรต่างๆพวกนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี นะคะ ผู้ประกอบการรายเล็กรายขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามรับฟังกันแล้วก็สำหรับท่านที่มีข้อคำถามนะคะที่อยากจะถาม ก็มี ส่งสื่อสารกันได้นะคะ เอส เอ็ม เอส สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า หรือจะส่งเข้ามาผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะที่ News หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ เอ็ม News หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ เอ็ม หรือใครจะเข้าไปคุยใน Facebook ก็ได้นะคะของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เราก็มีนะคะก็เข้าสมัครเป็นสมาชิกกันค่ะมาเป็นเพื่อนกันนะคะเพราะว่ามีหลายท่านตอนนั้นที่เราเกิดมีปัญหานะคะของ ไลน์ ก็หลายท่านก็หลุดไปนะคะก็เข้ามาแอดเฟนกันใหม่ได้นะคะ ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเดี๋ยวจะคุยกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจันทิตาพฤกษานานนท์นะคะจากศูนย์การแพทย์ Nawabutra Women and Children สาขา Life Center อาคาร คิว เฮาส์ ลุมพินีนะคะตรงแยกสาทรตรงนั้นเองนะคะตรงแยกสาทร กับพระรามสี่นะคะวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสมาธิสั้นในเด็กนะคะว่าคำว่าสมาธิสั้นเนี่ยเป็นโรคหรือไม่นะคะแล้วก็ กลุ่มเด็กกลุ่มไหนบ้างที่เป็นกันมากนะคะแล้วก็อายุขนาดไหนนะคะแล้วก็ระหว่าง ที่สมาธิสั้นกับ hyper เหมือนกันหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวมาฟังกันในรายละเอียดนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่มีคนในครอบครัวหรือคนที่รู้จัก มีปัญหาอย่างนี้นะคะจะสอบถามเข้ามาได้นะคะตอนที่อาจารย์คุณหมอจันทิตาอยู่กับเรานะคะในช่วงแรกค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จันทิตาคะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจอมยุทธการตลาดค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะจะเรียนถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าเนี่ยค่ะสมาธิสั้นในเด็กเนี่ยจัดว่าเป็นโรคหรือเปล่าคะแล้วก็เด็กที่ประเภท hyper นะคะแล้วก็อีกเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรคะ
โอเคค่ะ คือเอ่อซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้นนะคะ บางคนก็เรียกว่าเป็นโรคซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้นนะคะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า attention deficit hyperactivity disorder บางคนก็เรียกเป็น เอ ดี เอช ดี นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาการมันจะรวมหลาย
เอ ดี เอช
ๆ อย่างเข้าด้วยกัน
ค่ะ
hyper ก็คือว่าเด็กซนอยู่ไม่นิ่งเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย มีพลังเยอะยุกยิกยุกยิกซนพูดมากนี่คือ
อืม
hyper
hyperactive อ่ะ
ส่วนอ่าส่วนสมาธิสั้น หรือบางคนก็เรียกว่า short attention เนี่ยค่ะ พวกนี้จะจดจ่ออะไรนานๆไม่ค่อยได้เบื่อง่ายพวกแวกพวกพวกพวกอยู่ตลอดเวลาเมอบ่อยทำงานไม่เสร็จที่ลืม อันนี้คือสมาธิไม่ค่อยดี
ค่ะ
แล้วบางครั้งเนี่ยเด็กที่ซนเนี่ยค่ะ hyper พวกนี้จะมีอาการของเขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่นร่วมด้วย
ค่ะ
คือขาดความยับยั้งชั่งใจ พูดแทรกพูดโพล่งใจร้อนรอคอยไม่ได้
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็จะมีอาการครบหมดเลยทั้งสามกลุ่มที่พูดมา
เป็นทั้ง
ก็เรียกว่าเป็น
สมาธิสั้นด้วย
เอ ดี เอชดี ซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้นด้วยแต่ในเด็กบางคนเนี่ยไม่ซนนั่งนิ่งๆได้แต่เหม่อบ่อย
อื ม
อันนี้ก็คือขาดแต่สมาธิอย่างเดียว เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ไม่มีสมาธิสมาธิสั้นเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่นิ่งๆได้คุณครูจะไม่ค่อยบ่นเพราะว่าไม่ป่วนห้อง
อืม ค่ะ
ไม่เดินทั่วห้องไม่ชวนเพื่อนคุย เด็กกลุ่มนี้จะมาหาหมอช้าหน่อย เพราะว่าไม่รบกวนคุณครูในห้อง
อืม ค่ะ
มักจะมาตอนประมาณเนี่ยค่ะป ห้า ป หก หรือม หนึ่งเขาก็เอาตัวรอดได้แล้วครูไม่เห็นนะคะแต่เด็กที่ซนมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ปกครองหรือคุณครูก็จะบอกว่าซนมากเหลือเกินไปหาหมอหน่อยซิไปเอายามาครูจัดการไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ รับไม่ไหว
เด็กกลุ่มที่มีซนใช่เด็กที่มีซนร่วมด้วยก็มาหาหมอเร็วหน่อย
ค่ะรับมือไม่ไหว
นะคะก็แล้วแต่ว่า
ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์คะส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มเด็กอายุประมาณเท่าไหร่คะที่ที่เป็นกันส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะมาหาหมอตอนวัยเรียนนะคะ ตั้งแต่อนุบาลเป็นต้นไปจนถึงวัยประถม แต่ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยสื่อสารต่างๆออกไปเยอะมากผู้ปกครองก็ค่อนข้างจะตระหนักถึงปัญหานี้ เพราะฉะนั้นบางคนขวบหนึ่งขวบครึ่งสองขวบก็มาบ่นแล้วว่าลูกซนเหลือเกินจะเป็น hyper หรือเปล่า ซึ่งบางทีเนี่ยเราจะต้องดูว่าเขาซนตามวัยของเขาไหม
อืม ค่ะ
ถ้าเด็กสองขวบซนระดับหนึ่งเราก็จะบอกว่าอันนี้ซนตามวัย
ค่ะ
แต่ถ้าซนเหมือนเด็กสองขวบแต่ไปเกิดในเด็กอายุสิบขวบ
อ่า ไม่ได้แล้ว
เราก็จะบอกอันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะเธอสิบขวบแล้วเธอจะไม่ควรจะซนเหมือนเด็กสองขวบเพราะฉะนั้นภาวะที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยต้องดูว่าเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กหรือเปล่า
ผิดปกติ
ถ้าเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กก็เป็นไปตามวัยก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนี่ก็ตอนนี้พ่อแม่ยุคใหม่ก็จะต้องมีใส่ใจใช่ไหมคะก็มาดูและมาดูว่าลูกของตัวเองเนี่ยเป็นแบบสมาธิสั้นหรือหรือหรือว่าเป็นไปตามอายุใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดสังเกตก็ควรจะต้องไปหาหมอแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีนี้ว่าอาการเหล่านี้มันเป็นอาการทางพัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กคนหนึ่งซนตามปกติแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบผ้าผ้าพับไว้ชอบคนเรียบร้อยนั่นแม้ว่าเด็กคนนี้จะซนปกติก็เป็นปัญหาอยู่ดีเพราะคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ก็จะดุเยอะเด็กเยอะซึ่งก็ทำให้มีปัญหาอีกเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
ในทางกลับกันเด็กบางคนซนมากๆจริงๆแต่คุณพ่อคุณแม่มีทัศนคติว่าเด็กซนคือเด็กฉลาดไม่เป็นไรซนได้ซนไปเด็กผู้ชายก็ซนอย่างนี้แหละหมอ
อืม
เขาก็ไม่ทำอะไรทั้งที่ซนมาก
อ๋อ
ก็จะเป็นปัญหาว่าคุณครูส่งมาให้พบแพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเด็กหนึ่งคนคนเดียวกันเนี่ยค่ะ มีคุณหมอคุณแม่คุณยายหลายๆคนช่วยกันดูมุมมองต่อเด็กคนเดียวกันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะมาตรฐานในการวัดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่แล้วเด็กผู้ชายจะเป็นมากกว่าผู้หญิงไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เจอในเด็กผู้ชายมากกว่า สี่ถึงห้าเท่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยมาจากอะไรคะ
ปัจจุบันนี้จริงๆสาเหตุก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะว่าอะไรแน่นอนแต่มันจะมีหลายปัจจัยร่วมกัน
เป็นความผิดปกติต้องทางพันธุกรรมหรือเปล่าหรืออะไรคะ
ใช่บางคนก็บอกว่าพันธุกรรมก็น่าจะมีส่วนเนาะเช่นคุณพ่อบอกว่าตอนเล็กๆผมก็ซนแบบนี้แหละ
อืม
แม่ก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยเล็กๆหนูก็ซนเหมือนลูกเลยค่ะคุณหมอเพราะฉะนั้นพันธุกรรมมีส่วน
ค่ะ
อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เองหรือญาติหรือลูกพี่ลูกน้องพวกนี้มีผล นะคะพันธุกรรมมีส่วนแต่เด็กบางคนก็ไม่มีประวัติทางพันธุกรรมเลยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความผิดปกติของการทำงานของสมองของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งก็อาจจะตอนเล็กๆอาจจะมีผลกระทบกระเทือนจากการขาดออกซิเจนหรือว่าติดเชื้อหรือชักพวกนี้เราถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงเนาะไม่ได้บอกว่าเด็กทุกคนที่ชักหรือว่ามีปัญหาทางสมองจะต้องเป็นสมาธิสั้นแต่เราถือว่านี่เป็นปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีโรคบางอย่างที่ทำให้เด็กซนกว่าปกติเช่นไทรอยด์ทำงานเยอะ
อืม
อันนี้ก็จะดูยุกยิกยุกยิกอยู่ไม่นิ่งนะคะหรือว่าเด็กบางคนต้องรับยาบางตัวเช่นยาภูมิแพ้บางตัวค่ะทานแล้วใจสั่นเด็กก็จะอยู่ไม่นิ่ง
อืม
หรืออย่างบางคนเป็นโรคลมชักยารักษาโรคลมชักบางตัวพอกินนานๆก็จะซนอยู่ไม่นิ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาซนยุกยิกเราก็ต้องหาดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมมีโรคอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งหลายๆรายเลยก็จะหาอะไรไม่เจอ
ค่ะบางคนก็บอกว่า บางคนบอกว่าเป็นพวกอาหารก็ทำให้กระตุ้นเหมือนกันใช่ไหมคะพวกของหวานอะไรอย่างเงี้ยเด็กบางคนพอทานไอศกรีมเข้าไปหรือว่าหรือว่าช็อกโกแลตเนี่ยรู้สึกโอ้โหจะ hyper ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมคะคุณหมอคะ
คือมันก็จะมีข้อมูลนะคะว่าเอ่อบางคนทานช็อกโกแลตทานน้ำตาลแล้วลูกจะซนกว่าเดิมก็มีคนทำการศึกษาเยอะแยะเลยมันก็ไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนว่านี่คือใช่สาเหตุ
ค่ะ เป็นบางคนแค่นั้นใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องสังเกตเอาเองว่าทุกครั้งถ้ากินช็อกโกแลตรู้สึกลูกซนทุกครั้งที่กินของหวานรู้สึกลูกซนกว่าเดิมหรือทุกครั้งที่กินอาหารใส่สีลูกซนกว่าเดิมเป็นความสังเกตของคุณพ่อคุณแม่เองก็หลีกเลี่ยงแต่ก็จบหมดเรื่อง
อืม ค่ะ ค่ะอาจจะไปกระตุ้นได้ใช่ไหมคะ
บางคนเป็นบางคนก็ไม่เป็นนะคะ
คุณ ค่ะอาจารย์คะสภาพแวดล้อมมีส่วนไหมคะในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิสั้นโดยเฉพาะไม่ทราบอะตอนนี้คือไม่ใช่เด็กเล็กนะคะเด็กโตหรืออะไรเนี่ยก็สมาธิสั้นกันเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องอยู่กับเอ่อคอมพิวเตอร์หรือว่าพวกที่อยู่กับเอ่อสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ
คือสภาพแวดล้อมมีส่วนทำให้เด็กคนนั้นมีพฤติกรรมสนมากขึ้นแต่ไม่ได้เป็นสาเหตุเนาะ
ค่ะ
เช่นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยอิสระเด็กก็จะซนจนไม่มีกรอบไม่มีใครหยุดเขาได้
ค่ะ
อันนี้สภาพแวดล้อมทำให้เด็กซนมากกว่าเดิม หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการกำกับที่ดีเด็กก็จะซนน้อยลงมันเป็นไปได้ทั้งสองทางส่วนทีวีเกมคอม iPad iPhone YouTube สื่อผ่านจอทุกประเภทส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะดีเนาะเพราะว่าเราเด็กเล่นเกมเนี่ยก็จะดูนิ่งเป็นชั่วโมงเลยหลายชั่วโมงเลย
ค่ะ
ผู้ปกครองก็ดีใจว่าลูกอยู่ในสายตาไม่ซนให้ปวดหัว
เออว่าเงียบ เขานิ่ง
ก็เลยส่งเกมให้เยอะ
ค่ะ
ก็นึกว่านั่นจะทำให้ลูกสมาธิดีขึ้นแต่เราลองดูเกมหรือจอที่เด็กดูเนี่ยค่ะภาพบนจอมันเปลี่ยนเร็วมากเลย
ค่ะ
เป็นเร็วน้อยบางทีก็น้อยกว่าหนึ่งวินาทีอีกก็เปลี่ยนแล้วแล้วยิ่งถ้าเล่นเกมเราต้องแข่งขันต้องกดเร็วต้องไปเร็วมันจะเป็นการเทรนให้เด็กรอคอยไม่ได้
เร็วนะ ค่ะ
หุนหันพลันแล่น แล้วก็อยู่อย่างนี้นานๆนานๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบเทรนให้เด็กคุ้นกับอะไรที่มันเร็วๆ
ค่ะ
แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาเจอคุณแม่พูดช้ากว่าเกมคุณครูเขียนกระดานช้ากว่าเกมทุกอย่างมันช้ากว่าเกมหมดก็จะรอคอยไม่ได้
ไม่ happy ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าดูทำให้มีสมาธิดีขึ้นแต่ไม่ใช่เลย
อืม
เด็กหลายๆคนที่เป็นคนไข้อะค่ะตัวเองจะแนะนำให้ออกกำลังกายเยอะแล้วพอปิดเทอมก็ไม่ได้ออกคุณแม่ก็ให้เล่นเกมเยอะคุณแม่เป็นคนบอกเองเลยว่าแค่สองอาทิตย์ถัดมาหลังจากที่ปิดเทอมเนี่ยลูกกลับไปซนเหมือนเดิมเพราะไม่ได้ออกกำลังกายนี่คุณแม่สังเกตเองเลยนะมันก็ตรงกับข้อมูลของเราที่เรามีจริงๆเพราะฉะนั้นสื่อผ่านจอเนี่ยมันทำให้เด็กดูเหมือนนั่งนิ่งแต่คุ้นกับอะไรที่มันเร็วๆแล้วรอคอยไม่ได้อดทนไม่ได้เอาแต่ใจ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
นั่นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
balance ให้ดีไม่ใช่ว่าห้ามเนาะเพราะมันเป็นยุคของเขาเนาะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีกติกาที่ชัดเจนในการใช้สื่อผ่านจอ
ค่ะ ค่ะ ต้องจัดสรรเรื่องเวลาด้วยใช่ไหมคะ เพราะถ้าให้อยู่จมเจ่าอยู่กับตรงนั้นนาน
ใช่
ๆ ไป เขาก็จะเคยตัว แล้วก็จะทำให้เป็นปัญหาจากที่ไม่เป็นสมาธิสั้นอาจจะเป็นได้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคือมันไม่ได้เป็นสาเหตุแต่มันทำให้เขาคุ้นอะไรที่มันเร็วๆแล้วก็รอคอยไม่ได้ไงคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเด็กอยู่หน้าจอนานๆเนี่ยก็จะขาดทักษะด้านอื่น
ค่ะ
ขาดทักษะทางกีฬาการอยู่ในกลุ่มกับเพื่อนทักษะทางสังคมทักษะทางกิจกรรมทางดนตรีการทำงานบ้านการรอคอยอย่างอื่นไม่มีเลย
สังคม ค่ะ
ยิ่งถ้าปิดเทอมเล่นทั้งวันตั้งแต่เช้าจดเย็นอย่างเงี้ยนึกสภาพสิคะก็อยู่หน้าจอกินหน้าจอกิจกรรมน้อยน้ำหนักขึ้นโอ้ยปัญหาละคะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอขอฝากไว้เลยว่าในการใช้สื่อผ่านจอทุกประเภทนะคะอยากจะขอนะคะว่าเด็กน้อยกว่าสองปีลงไป หลีกเลี่ยงจอทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นทีวีเกมคอม
น้อยกว่าสองปี ค่ะ
ยูทูบ ไอแพด พยายามเลี่ยงเพราะว่าเด็กเล็กเรียนรู้ผ่านทางประสบการณ์ที่มันทางประสาทสัมผัสทั้งห้ามากที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่แต่ตาดูหรือหูฟังอย่างเดียวเขาต้องได้เดินได้สำรวจได้รื้อค้นได้มีโอกาสทำสิ่งต่างๆผ่านกิจกรรมในบ้านแล้วหลังสองขวบไปแล้วถึงจะเริ่มให้ดูได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องมีกติกาในการใช้สื่อผ่านจอนะคะในเด็กเกินสองขวบ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออันที่หนึ่งต้องเลือกรายการ
ค่ะ
อันที่สองต้องกำหนดเวลา
ค่ะ
อันที่สามต้องมีการพูดคุยชี้แนะขณะที่ดูรายการ
ค่ะ
หนึ่งคือถ้าสมมติเรามีกติกาที่ชัดเจนแบบนี้มันก็จะไม่ใช้สื่อเหล่านี้มากเกินไป
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นรายการอะไรก็ได้เนาะเราก็คงไม่อยากให้ลูกเราก้าวร้าวด่าคำตบคำเหมือนอย่างใน
อา ต้องเลือก
ในละครที่
เลือกรายการ
ที่ผู้ใหญ่ดูเราต้องเลือก
ค่ะ
แล้วต้องกำหนดเวลาชัดเจน
ว่าถึงเวลาต้องเข้านอนแล้วนะ อา
จริงๆก็ไม่อยากให้ดูทีวีหรือสื่อผ่านจอใกล้เวลานอนเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ตื่นตาเร้าใจอะค่ะควรเป็นเวลาอื่นแต่ว่าพอใกล้จะหมดเวลาจะมีการเตือนเด็กแล้วแต่แต่ละบ้านนะคะบางบ้านก็เตือนสองครั้งบางบ้านก็เตือนครั้งเดียวถามว่าเด็กเล็กรู้เวลาไหมไม่รู้หรอกแต่จะมีการเตือนเช่นคุณแม่ตกลงกับลูกว่าให้ดูได้สิบห้านาที
ต้องทำการบ้านแล้วนะ ค่ะ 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 ค่ะ
เหลืออีกห้านาทีเตือนครั้งที่หนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนาทีเตือนครั้งที่สองหมดเวลากระดิ่งดังกริ๊งเด็กเก็บปิดก็ชมเด็กให้ดาวกอดหอมว่ามีวินัยมีกติกา
ค่ะ เก่งมาก อะไรอย่างงี้
อ่าทำนี้ไปเรื่อยๆเด็กก็จะรับรู้ว่าโอเคเขาเป็นเด็กมีระเบียบมีวินัยมีกติกาคุณแม่ชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมที่ดีมันก็จะคงต่อแต่ถ้าหมดเวลาแล้วอิดออดงอแงโวยวายอาละวาดเราก็จะบอกว่าลูกยังไม่มีวินัยไม่มีกติกาเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่มีพรุ่งนี้ปิดพรุ่งนี้ไม่เล่น
อา มีบทลงโทษ
ลูกคนทำจริง
ค่ะ
อ่าแล้วก็หาอย่างอื่นให้ทำถ้ามีอย่างอื่นที่ทำดีกว่าการดูทีวีหรืออยู่หน้าจอเด็กไปทำอย่างอื่นอยู่แล้ว เราก็ต้องค้นหาว่าอะไรที่ลูกสนใจเช่นอ่าไปช่วยกันขุดดินสมมตินี้นะเด็กบางคนไม่ชอบดินหนีอยู่ก็ไปเตะบอลบางคนก็ไปให้อาหารปลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะสังเกตเราเองว่าลูกชอบอะไรก็เปลี่ยนกิจกรรมจ้ะ
มีกิจกรรม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องรู้จักว่าจะต้องให้คำชมว่าตรงไหนนะคะ แล้วก็จะลงโทษตอนไหน ทีนี้คุณหมอขาวิธีสังเกตนะคะว่าเด็กเนี่ยเป็นสมาธิสั้นหรือไม่เนี่ยจะสังเกตได้อย่างไรบ้างคะ
ก็สังเกตจากอาการที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังตอนต้นนะคะว่ายุกยิกซนอยู่ไม่นิ่งมากกว่าเด็กวัยเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมากกว่าเด็กวัยเดียวกันไม่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กเราก็สงสัยว่าลูกเรามีแนวโน้ม
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่ต้องรอจนกระทั่งว่าไปโรงเรียนแล้วค่อยหาคุณหมอวินิจฉัยแต่เราสังเกตว่าลูกเราวิ่งมากเลยตั้งแต่อยู่ในท้องมากกว่าลูกคนโตอีก
อืม
พอเริ่มพัฒนาการขวบปีแรกก็เดินได้เธอก็วิ่งเลยเธอก็โซนปีนป่ายมากกว่าคนอื่นๆอุ้ยท่าทางลูกเราพลังเยอะบางคนไม่เรียกว่าซนนะคะมันจะดูเป็นในแง่ลบเนาะเราเรียกเป็นเด็กมีพลังเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกเราแนวโน้มเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเรารู้จักลูกเราแล้วเราต้องปล่อยพลังลูกทิ้งปล่อยไปทางไหนดีล่ะไปทางการเคลื่อนไหวเยอะๆลงสนาม
อืม
outdoor activity กิจกรรมเยอะๆวิ่งกระโดดโยนบอลรับบอลเตะบอลพอลูกเราปล่อยพลังไปสักครึ่งนึงแล้วเนี่ยก็จะสงบลงแล้วก็ค่อยเข้ามาในบ้านมาระบายสีมาปั้นดินน้ำมันมาอ่านนิทานมาต่อบล็อกลูกเราก็จะสงบมากขึ้น
นั่นเป็นวิธีการแก้ไข
แต่ถ้าเราปล่อยพลังลูกเราจนหมดลูกเราเหนื่อยเข้าบ้านมาลูกเราก็นอนแล้วไม่อยากทำอะไร
ค่ะ
อันนี้ก็สังเกตเองได้จากพฤติกรรมนั่นแหละว่ามันมากกว่าเด็กวัยเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ถ้ามากก็ต้องหาทางปรับแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วมีบางพวกที่แบบว่าไม่ค่อยสนใจฟังเลย แล้วก็เวลา เวลา เอ่อ ไม่ค่อยจะตั้งใจฟังใครพูด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไหมคะมี
ค่ะก็อาจ มีค่ะคือเด็กบางคนก็คือจะเหม่อถูกไหมคะคือสมาธิเขาไม่อยู่กับเราแต่ก็อยู่กับบางอย่าง
ค่ะ อา
บางคนก็เรียกว่าฝันกลางวันนั่งเหม่อลอยไปเรื่อยๆอ่าสิ่งที่คุณแม่ต้องทำคือถ้าคุยกับลูกเรียกชื่อลูกหนึ่งครั้งลูกไม่ตอบสนองเรียกอีกครั้งนึงก็ยังไม่ตอบสนองเราจะไม่มีการเรียกครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วเนาะครั้งที่สามเราจะเดินถึงตัวเด็กๆสัมผัสตัวเรียกชื่อพอลูกมองหน้าแล้วค่อยบอกลูกว่าเราต้องการให้ลูกทำอะไร
วอกแวกไปคิดอย่างอื่น อ๋อ อืม อืมค่ะ
เพื่อให้เขารู้ว่าเออแม่เรียกชื่ออยู่นะหนูสนใจแม่แล้วแม่ค่อยสั่งงานเพราะบางครั้งเนี่ยลูกเหม่ออยู่หรือทำอย่างอื่นอยู่แล้วแม่ก็เรียกเรียกไปลูกไม่ตอบสนองเรียกไปสิบครั้งลูกก็ยังไม่ตอบสนองอีกกลายเป็นว่าคุณแม่ไม่มีน้ำยาเนาะ
อืม
เรียกแล้วฉันไม่ตอบสนองคุณแม่ก็ไม่มีปัญญาทำอะไร
อ๋อ
แล้วหนำซ้ำคือพอเราเรียกไปสิบครั้งแล้วเราจะเริ่มของขึ้นมันจะเริ่มอารมณ์เสีย
<chuckles>
เรียกแล้วไม่ฟังสั่งแล้วไม่มาเราก็จะปรี๊ดขึ้น
ไประบายอารมณ์ค่ะ
บางทีก็จะทำให้มีปัญหาทางอารมณ์ต่อเนื่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกเราสนใจอย่างอื่นอยู่เราเรียกแล้วเด็กไม่หันเรียกสองครั้งก็ไม่หันครั้งที่สามก็เดินถึงตัวเลยเรียกชื่อมองหน้าแล้วก็สั่งงานแล้วพอเด็กทำตามที่เราสั่งแล้วก็ชมเขาเลย
ค่ะ
ว่าเนี่ยหนูฟังที่คุณแม่พูดทำตามที่คุณแม่บอกหนูเชื่อฟังหนูเป็นเด็กน่ารักหนูร่วมมือแล้วแต่คุณแม่จะให้คำชมอะไรกติกาในการชมเด็กนิดนึงนะคะเราจะไม่ชมแต่เก่งแต่เยี่ยมแต่ดีเนาะเพราะมันเยอะๆแล้วมันจะไม่มีความหมายมันเยอะเกินไปมันเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
เราชมลงรายละเอียด
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะว่าอย่างนี้อย่างนั้น
ค่ะเราเราชมลงรายละเอียดของพฤติกรรมนั้นนะคะชมอย่างเจาะจงตรงประเด็นแล้วก็จริงใจไม่ชมโอเวอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณแม่ชมโอเวอร์ลูกก็รู้ว่านี่ไม่จริงใจเช่นลูกเขียนตัวเท่าหม้อแกงเลยบรรทัดคุณแม่ไปชมว่าลูกเขียนสวยลูกก็รู้ว่าคุณแม่ชมไม่จริงใจ
แล้วบอกว่า อ่ะ
แต่คุณแม่เปลี่ยนคำชมว่าลูกตั้งใจเขียนอ่าชมตรงประเด็นเพราะลูกตั้งใจเขียนแต่ลายมือยังไม่สวยเดี๋ยวตัวต่อไปหนูเขียนให้อยู่ในช่องบรรทัด
ค่ะ
ลูกก็จะรู้ว่าเราชมตรงประเด็นว่าเขาตั้งใจเขาพยายาม
ดังนั้นก็คือว่าสมาธิสั้นในเด็กเนี่ยแปลว่ามีทางรักษาให้หายได้ใช่ไหมคะดังนั้นก็จะต้องรู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วก็หาทางแก้ปัญหาหรืออาจจะต้องมี
ใช่ค่ะ
consult ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือถ้าคุณแม่ลองปรับเองแล้วรู้สึกยังไม่ได้ก็ปรึกษาคุณหมอเด็กที่ดูแลฉีดวัคซีนอยู่แล้วล่ะค่ะคุณหมอเขาก็จะแนะนำคร่าวๆได้แล้วถ้าเกิดปัญหาเยอะเขาถึงจะส่งมาพบหมอพัฒนาการทีหนึ่ง
อาจารย์ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะหมอคะเสียดายเวลาหมดแล้วค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจันจันทิตาพฤกษานานนท์นะคะจากศูนย์การแพทย์นวบุตรสตรีและเด็กสาขาไลฟ์สไตล์ที่อาคาร คิวเฮ้าส์ลุมพินีค่ะช่วงนี้เข้าเกาะติดข่าวกลางชั่วโมงจากทีมข่าว ร้อยจุดห้า ค่ะคุณผู้ฟังแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องราวการตลาดข้างทางกันนะคะ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update โดยลัคนาจำปา สัญชัยเตียวประเสริฐกุล วิทวัฒน์ชัยปานีสิริกุลเงาไกรกุล